โอ้ยตอนนี้อยู่บุรีรัมย์นะครับ ลองเสาอยู่ บางบายอยู่ ตอนนี้อยู่บุรีรัมย์แล้ว สวัสดีครับ สวัสดีพี่รักนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีสุขุสุขคนที่ แวบเข้ามา ดูนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บุรีรัมย์ครับ พาขึ้นเขาแรงไปเนาะ วันนี้มันวันอาทิตย์ไม่มีละครเนี่ย13เจอกัน ไต้หวันครับผม13เจอกัน ไต้หวันนะครับวันที่13กรกฎาคมวันเกิดผมพอดี ครับ เจอกันที่ไต้หวัน สวัสดีเจติ้ง นะครับ สวัสดีจ้า แม่นไผแน่นอนนี่ มาสวัสดีผม <laughs> ตั้งเดียวผมกับมันหน่อยครับแนมบอกครับ ผู้ใดนี่ ครูน้ำหวานปะ กินข้าวบ้านได้กินข้าวแรงครับผม กินบักคอว่า อยากยุ่นแล้ว น้องลำเพลินจะมีละครอีกเรื่องโอ้ยจากสิมีย่ำได้เลยครับผมเรื่อยๆครับ ก็เรื่อยๆครับแล้วแต่ ผู้หลักผู้ใหญ่เป็นที่ให้ นะครับ โอ้ขอบคุณของขวัญนะครับที่ส่งมาให้นะครับ ช่วงนี้กำลัง บ่มีเงินกินข้าวพอดี <laughs> ช่วงนี้ยังไม่มีตังค์กินข้าวเลยขอบคุณฮะ เจกุ้ง คิดฮอดเด้อสวัสดีจ้าเจกุ้ง ลำเพลิน สวัสดีครับ ทุกคนที่เข้ามาทักทายกันเนาะ บางคนก็ได้ดูละครไปแล้ว พากันกินข้าวแลงไปเนาะเนี่ย นอนสบายจังเลยโอ้ยผมเดินทางมาจากขอนแก่นบอกยังเมื่อย ก็เลยนอนพักผ่อนนะครับ ตอนนี้ ผม มาถึงบุรีรัมย์ครับ โอ้ไม่ได้ไปเลยครับไม่น่าจะได้ไปหาหลวงพี่อี้นะครับผม ตอนมานั้นเบิ่งช่องหาคือลำเพิ่น อ้าวคิดว่าผู้ใด มันคือบอกคือผมยาวเกินไปวะ ตอนนี้อยู่ห้องพี่นินจานะครับ มาตัดผมที่กทม สิตัดอยู่นะครับสิตัดอยู่ ถ้าเบิ้งโหลด มาไต้หวันมาเลย ไปไต้หวันวันที่13เนี่ยครับผม ตรงกับวันเกิดพอดีเลย มาลองสารคามพิษโอ้ถ้ามีโอกาสที่ไปเด้อครับสารคามพิษเนี่ย ปล่อยผมยาวบ่คือจ้า บ่คือหยังล่ะ รู้จักตอนร้องเพลงรักสาวนครสวรรค์ไอ้ลูกแพ้ไหมไทยตัวนั้นนะ บ่แม่นลำเพื่อนเด้ สวัสดีครับ เมื่อคืนฝันเห็นฝันว่างไหนเนาะครับ ฝันว่างไหนเนาะ มาบ้านกวดบ่บอครับไม่ได้ไปครับ ผมสั้นน่ะตัดตอนไหนก็ได้แต่ตอนผมยาวเนี่ย โอ้ไว้โดนเลย โอ้ขอบคุณ ดอกกุหลาบจากพี่รักนะครับ <laughs> เบิ่งนั่งฝากกรรมกรโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามนะครับผม ลองเข้าไปไหมไทยอ๋อ ผมสวยจังผมจะไปซ้อยออกอยู่มันเริ่มแบบ มันเริ่มแตกปลายแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเอาทิปไปให้ได้จ้าเอาทิปไปให้ได้เด้อ เริ่มแตกปลายแล้วตอนนี้ ผมอะ เริ่มแตกปลายแล้ว ผมเป็นคนผมยาวซ่าคักเด้ขนาดคนอื่นไว้ที่หลังยังยาวกว่าผมอ่ะ ไว้ผมยาวก็รอแต่นานเห็นปะ สวัสดีจ้า ทุกคน เข้ามาทักทายผู้ใดเพิ่งเข้ามาค่ะมาทักทายกันนะครับ วันที่13เนี่ยคือผมจะอายุครบ30แล้วนะครับ ผมที่เข้า30บ่เด้อเขาเลข3แล้วเด้บัดนี้ วันที่13เดือนนี้นะครับ ตรงกับวันเกิดผมพอดีครับ อายุเข้า30ปีพอดีนะครับ โอ้อ่านเสียดายไม่ได้ซื้อเลข เข้าหลัก30แล้วนะครับผม ตอนนี้ผม อยู่บุรีรัมย์นะครับผมบ่รู้ว่าสิไปหาหยังกินอยู่นี่ส่วนแฝงไปหาแนวกินอยู่ รู้สึกแบบใดเขาเรียก3เขาว่ารู้สึกแบบใดแล้วรู้สึกปกติ เราอายุ เยอะขึ้น ชีวิตของเราก็ น้อยลงนะครับชีวิตการอยู่บนโลกนี้ก็เริ่มสั้นลง ชีวิตเราเพิ่มขึ้น เวลาที่อยู่บนโลกนี้เราก็เริ่มสั้นลงไปแล้วเสมอถอยลงไปทุกวันทุกวัน ฝ่าวแข่งกัน หักแพงกัน เฮ็ดแต่สิ่งดีๆให้กัน เนาะ ถ้า เขาลักซีเลี้ยวซ้ายก็สิเป็นสนามบินดอนเมือง <laughs> เฒ่าไปหน้าแล้วเนาะคนเฮาเนาะ วันเกิดทำบุญทางไหนเนาะโอ้ผม จักครับบ่เป็นชิ้นเป็นอันหรอกครับทำบุญทุกวันแหละผมนั่นนะ เฮ็ดซุมื้อ นะครับ ทำไปเรื่อยๆ เดือนนี้ก็ได้พักหน่อยนะครับ พี่โต้งเชิญพรฟ้าโอ้ผมน้องน่าจะไลฟ์อยู่นะฮะก็เลยให้เขาไลฟ์ก่อนนะครับ เราเจอกันโอ้ปิดกล้องแล้วคิดถึงพรฟ้านะฮะอยู่ห้องครับอยู่ห้องกับอยู่กองละครกับหยอกกัน <laughs> ตลอด